อ่ามาแข่งกันไหมว่าใครจะเก็บใส่กล่องได้ไวกว่ากัน โอเคไหมอ่ะ
ได้
เริ่มเลยไหมพร้อมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยัง
หนึ่ง พร้อมแล้ว
อ่ะนกหวีดไปไหนนกหวีดมาให้พ่อเป่าหน่อยนกหวีดอยู่ไหนนกหวีดหายไปไหนแล้ว
เอาเอาของพี่ให้เยอะหน่อยสิ
เอาพี่ฟ้าไปไหนไม่ต้องเอาแล้วก็ได้ลูกเดี๋ยวนับเอา
แม่ดูของหนูของหนูหมดเลย
ลงมาเลยเหรอ
แต่แต่มันเยอะกว่าพี่นะเดี๋ยวน้องไม่รีชนะ
อ่าเหรออ่าลองไหมพร้อมยัง
มันต้องมันต้องเอามากองด้วยกันแล้วก็
เออใช่ต้องมากองด้วยกัน
ใครถ้าใคร ถ้าใครถ้าใครหมดก่อนคนนั้นชนะ
ใช่
มากองด้วยกัน
อ่าพร้อมยัง
กองมากองมากอง
พร้อมนะพี่ฟ้านั่งเลยพี่ฟ้าไปไหนครับเราของเพิ่มมีพร้อมไหม
หนูไม่เอาของเพิ่มเหมือนกัน
ไม่ต้องเอาแล้วลูกแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่เอาของเพิ่มเหมือน
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ เอามาเร็ว
ถ่ายถ่ายผมถ่ายถ่ายแม่ผมด้วย
อ่าโอเคครับ <laughs> อ่าเอา
แล้วผมแล้วผมเป่าเอง
ให้น้าเป่าสิให้น้าเป่าแล้วก็พี่ฟ้าเป็นคนแข่งไงพร้อมไหมเอานั่งลงเร็ว พร้อมนะหนึ่งพร้อมไหมอย่าพึ่งนะหนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเร็วเร็ว
ห้ามหยิบแถวหนูนะ
ยังไม่หมดนี่นี่ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยัง ไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่นี่พี่มานี่นี่อย่าดึงอย่าดึง อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม่ลิน
อ่าโอเคโอเคเรียบร้อยจบแล้ว
ไม่ใช่น้องไม่ลินเอาแค่เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็
เออ
จับไง
เอา หมดเวลาไหนดูซิใครได้เยอะกว่ากัน เอามานับซิออกมานับซิอ่า
หนึ่ง ห้ามนับ กับพี่สิ
อ่านับ นับของพี่อันฟ้าก่อนของไวลินค่อยนับทีหลัง อ่า อ่าอ่าของเอาเอาของน้องดินก่อนเอาลินนับมาหนึ่ง นับเอาออกมาทีละหนึ่ง
หนึ่งสอ
สอง
ง สาม
อ่าเดี๋ยวได้เคลียร์เลย
สี่
อ่าเดี๋ยวว่าของลินได้เท่าไหร่
หก
อ่าหกแล้ว
เจ็ด แป
น้องไม่ลินเอาของผมไปด้วยอ่ะ
ด เก้า
อ่าดีว่าใครจะไวกว่ากันเก้านะ
สิบ
สิบแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ง สิบสามสิบสี่
เร็วๆหน่อยไม่ได้หรอ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
เดี๋ยวดิพี่ฟ้าจะได้เท่าไหร่
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
พี่ฟ้าเต็มน้ำของพี่ฟ้า
แป ด ยี่สิบเก้า
อุ้ยยี่สิบเก้าเอ้ยยี่สิบเก้าเหรออ่าพี่ฟ้าทีนี้พี่ฟ้าได้เท่าไหร่
หนึ่งสอง
หนึ่ง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อันนี้ของหนูทั้งหมด
ใช่เดี๋ยวหมดเดี๋ยวดูพี่พี่ฟ้าจะได้เท่าไหร่
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบ สิบห้า
หนูอยากได้จิกกี้เมาส์อ่ะ
สิบหก
อ่านี่เดี๋ยวให้พี่ฟ้านับเสร็จก่อน
สิบ
หนูอยากอ่ะ
เอ้ยให้พี่นับเสร็จก่อน
หนูอยาก
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสิบหกแล้วเท่าไหร่ต่อไป
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
จะไม่
ยี่สิบเจ็ด
ชนะ
ยี่สิบแปด
ตอนหนูชนะ
ยี่สิบเก้า
ตอนหนู
สามสิบสาม สามเอ็ด สามสอง
หนูอยากได้
สามสามสามสี่สามห้า
เอามา
สามหก
โอเคสรุปแล้วคือใครชนะคะ
ผม
อ่าโอเคอ่าทำมือกันนะชนะทั้งคู่อ่ะตบมือให้ทั้งคู่หน่อยตบมือ
ผมได้ผมได้สามเอ็ด
โอเคครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สามสิบเมตร
อ่าโอเคโอเคเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบายวันนี้บ๊ายบายบาย